ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ้งมาหาเรียกเบิ้งควายงามนะครับ อยู่ จังหวัดสกลนครนะพี่น้องครับ มาเบิ้งคอกนี่คือเก่าพี่น้องมึงโอ้ยควายแต่ละตัวแม่พี่น้องมึงพุ่น มีแต่ตัวจังๆเลยนะครับพุ่นน่ะ สาวน้อยก็มีนะครับ พุ่นน่ะแม่ผสมแล้วก็มี แม่เผือกก็มีเอามาหุ่นจักกับเจ้าของมันซะก่อน สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่หยังก็ครับ
คุณแม่บุญใสจ้า
แม่บุญใสเนาะแม่บุญใสเฮาอยู่บ้าน
จ้า สมสะอาด
สมสะอาดขึ้นตำบลพอกน้อยอำเภอ
พอกน้อย พนา
พันนานิคมสกลนครนะครับเนาะ
จ้า
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับแม่
086
086
240
240
0986
0986
จ้า
วันนี้เขาเปิด4ตัวนะแม่เนาะ
จ้าเปิดสี่ตัว
4 ตัวพี่น้องเขา อาจจะมีผู้มัก <laughs> แม่เผือกแม่แรกหลายปานใดแม่ราคามัน
11,500จ้ะ
115,000เนาะ
จ้า
ความสูงเขาก็สิตอนว่าคืออันนี้คือผมบอกเกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คอกนี่นี่ผมวัดให้แล้วนะครับ แต่ว่าก็คือวัดอยู่พื้นดินนะพี่น้องอาจสิบวกลบจักเส้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นจังซี่พี่น้องครับเป็นดินหญ้านะครับแล้วก็ ก็สิคูขะแน่กับบวกลบไปจักเส้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ผมวัดได้134ได้แม่เนาะเนาะ
จ้า
โอ้35ประกันได้34ตัวนี้เนาะ
จ้า
คนควายเผือกอายุหลายปานใดแล้วแม่เนี่ย
ฮอด3 เดือนแล้วบ่โอ้ฮอด3
เขา
ปีแล้วบ่เนาะ
ไอ้ได้ลูกจักตัวไป
อันนี้ก็ ยังจ้ะแม่หัวสาวจ้ะ
เป็นควาย เขา
อันนี้
เป็นสัตว์ไปเนาะครับมันขึ้นไปเนาะนี่
มันขึ้นเท่านึงแล้วจะมาเอาบ่ทันมัน
โอ้เอาว่าท่านเนาะ
จ้า
โอ้หางไหม โอ้หางงามแท้ปาด โอ้135ประกันได้34ตัวนี้พี่น้องเฮาเป็นควายสาวได้เขียวคู่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่นบ่
จ้าเดี๋ยวครับ
ตามที่เบิ่งว่าหัน
มันหล่อนแล้วเท่านึง
มันร่อนเหรอติ
จ้า
บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้ก็คือประมาณนี้
จ้า
ควายก็3 ปีเนาะ
จ้า
3 ปี แชวคู่แรกขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อปุ่นนะ
2 ปีปลายๆนี่แหละ
โอ้ลำยาวแห้งพี่น้องครับลำยาวแห้งควายดอนตัวนี้ บ่มีกะบ่มีหยังนี่แม่เนาะ
บ่จ้ะ
โอ้
อันนี้เพิ่นส้นดินดอกอันนี้
หัวเขาส้นดินนะพี่น้องครับ
หนาว <laughs> ฝนตกมันละส้น
มื้อนี้อากาศดีพี่น้องครับอันขับรถมากะ ฝนตกมาทางครับโดยว่ามาถ่ายอยู่นี่เป็นห่วย2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเฮา พุ่นน่ะ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อควายดอนผมกับบ่สันทัดดอกพี่น้องครับแต่ว่ากะต้นโตผู้ใดที่มักกะเบิ่งต้นโตเอานะครับนี่ ลำแข้งลำขานะครับเล็บน้อย พุ่นพี่น้องครับ
เล็บทองเขากับทอง
เป็นค่ำหมดเนาะเป็นค่ำหมดเลยพุ่นน่ะ
จ้า จ้า
ควายดอนปลายเขาค่ำพี่น้องครับพุ่นน่ะ
จ้าแก้วอันเล็บแก้วเล็บกับแก้ว
แมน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 หมดเลยพี่น้องครับ ขาวเบิดออกเบิดเลยนะครับ ขวัญดีเนาะมีขวัญหาบแอกความตัวหนึ่งคู่หนึ่งหาบเงินหาบทองมี
จ้า จ้า
พุ่นน่ะโอ้ขวัญอันซ่องทางมีคู่หนึ่งเนาะ
จ้ามี
เขาเปิดดีหนาคมเนาะแม่ตัวนี้เนาะ
จ้า
เขาเปิดทางเขาดีเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะ ปล่อยมาเลยแม่ปล่อยมาเลยครับปล่อยมาเลย ปุ่นให้มันกินยาพี่น้องเมืองตัวมันเนี่ยน่ะปุ่นน่ะ
เพิ่นส้นขี้ดินหนาเพิ่นเราขี้ไล่
ธรรมดาโอ้ <laughs> หนึ่งเท่าไรก่อนแม่100,000เท่าไรก่อน
115,000จ้ะ
115,000ราคานี้เขาคุยได้ได้ไหมเนาะ
คุยได้จ้ะ
คุยได้คุยได้พี่น้องมักพอได้เอาไปใส่เอา ไปผสมมาเลยนะครับนี่ เอาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮาตัวใดบ้านี่ หูใหญ่พี่เนาะ
จ้า
โอ้ยพี่น้องครับ อันนี้จังสีเด้นี่พี่น้องนี่อันนี้ผมบอกสู้ฟังนี่ ควายวัดพี่น้องครับนี่ แม่ไปเล่าไปทำความดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไปทำความดีแล้วบัดนี้ไปจับฉลากดิ
จ้าจับฉลากมาเลี้ยง
จับฉลาก ได้ควายฟรีเนาะ
จ้า จ้า
โอ้แต่ว่าเพิ่นขายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อของวัดเด้อ
<laughs>
<laughs> เพิ่นได้สัญญาใจกันแล้วนะครับ ว่า
จ้า
เพิ่นให้มาเลี้ยงเนาะครับเนาะ
จ้า
จับฉลากผู้มีผู้ทำความดีได้ นี่ครับพี่น้องครับเห็นบ่เพิ่นทำความดีได้ของฟรีผมเด้ ว่าแม่นมีแต่อันว่ามีแต่ซ่องอันผ้าป่าเด้ได้ของฟรีผมเด้ <laughs> โอ้แม่นี่แม่ หนาตึ๊บเลยพี่น้องครับปุ่นน่ะ หลายปานใดก็แม่ค้ามัน
ค่ะมัน
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
16 16,500จ้ะ
<laughs> กำลังปรึกษากับต่อพออยู่พี่น้องครับ
<laughs> ลืม
บ่เป็นหยัง ถามกันบอกได้เลยพ่อเอิญมาบอกได้เลย ผู้บ่ได้ถือไม้ <coughs> ขออภัยครับพี่น้องครับ คุณนะ165,000
จ้า
165,000ตัวนี้ผมวัดได้140ด้วยพี่น้องครับกะประกันได้อยู่39เป็นควายแฉวคู2ล้นแล้ว นะครับอายุก็สิ3 ปี3 ปี3 ปีกว่า นะครับแฉวคู่แรกขึ้นสุดแล้วแล้วก็แฉวคู่2ล้นแล้วพี่น้องเฮา เป็นสายทางไหนก่อนแม่นี่
สายอุทัยจ้ะ
สายอุทัยเนาะเป็นควายมาจากทางอุทัยพี่น้องครับเบื้องหน้าเขาทางเขาโอ้ได้กัน
จ้า
มันหาวเนาะมันก็ส้นขี้ดินขี้หยังไปเนาะ <laughs> โอ้ยก็เลยว่าได้เห็นอัตลักษณ์เขาแต่ว่ากระตาแต้มดีอยู่พี่น้องครับเห็นบ่เอาหูดีตัวนี้ไหม
ฝนตก ตาแต้มนะจ้ะหูจ้ะหู
มันเชื่องดีตัวเนาะ โอ้ตาแต้มดีขั้นเขาดีขั้นเขาใหญ่เขาเปิดกว้างดีพี่น้องครับ
ตาแต้ม คอก็สวย จ้ะ
อ่องข้อ
คอก็มี
ยางแก้วเลยพุ่นน่ะ
ฝนตกนะ
ควายดำจังซี่นะควายดอนมันไม่เห็นอ่องเนาะ <laughs> มันขาวใส่กันหมดอันนี้คุณพี่น้องครับลำโตดี นะครับ เบิ่งเนี่ยหน้าเอิกไงนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องโอ้อ่องนี่มาเจ้าคักแต่แม่หอดพี่เลย
ยาวขึ้นฮอดเทิงพู้
เนาะ
จ้ะ
พุ่นน่ะข้อดี เป็นข้อปลาเข็งกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ ลำปลาคอข้อปลาเข็งพี่น้องเฮาป้าดต้นตัวแม่ นี่แหละพี่น้องครับเลี้ยงควายปลาหลายตัวเลี้ยงหน่อยตัวเอาอ้วนๆฉันๆสิเลยพี่น้องครับท้ายมังนาวตัดบานนี่ เอาเบิ่งเอาพี่น้องพุ่น อุ้ย <laughs> ผมไปอัน เอาตัวผูหน่อยไปเรียนไปกวนหนาดังอยู่สนามมีแตงสี่แหละพี่น้องครับไทย แต่ว่าของผมขี้ลายก็มูนะครับ <laughs> ว่าได้เลี้ยงนะครับวันนี้เพิ่นเลี้ยงดีโอ้160,000 กับ 5,000พี่น้องเฮา
5,000 จ้ะ
ต้นโตพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพุ่นน่ะ ลำดีลำยาวนะครับสันประคอข้อประเข็งพี่น้องครับพุ่นน่ะ อัตลักษณ์ชัดเจนเป็นควายออกดอกเหล้านะแม่เนาะ
จ้า
หลังเปเลยครับแผ่นหลังกระดานหลังกว้างพี่น้อง
จ้า จ้าแม่พารวย
โอ้ ย
ซื้อเพิ่น
ปาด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  นี่พี่น้องครับอ้วนคักอ้วนคัก พุ่นน่ะ มักตัวไหนไปผสมเอาเป็นบ่แม่ตัวนี้
จ้า
โอ้พุ่นแม่ หลังจะเป็นหล่องไหมเนาะพุ่นแม่ โอ้ยแน่นอนขนาดเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะ ทุกมือนี่พอดังๆหลายเด้อพี่น้องเด้อไปเรียกไส้เอาเด้อพุ่นน่ะ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮางามแห้งราคานี่คุยได้ได้แม่เนาะ
จ้าคุยได้จ้า
ตำนี้บ่มีเนาะ
บ่มีจ้า
หางดอกหางหยังบ่มีเนาะ
บ่มีจ้า
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเล็บหน่อยเบิ่งเล็บใหญ่เขา นะครับเบิ่งเอา
19แล้วว่าบ้าน
นั่น จับเลย หลายวันไหนตัวเนี้ย
ตัวนี้19จ้า
190,000
จ้า
ซื่อๆป๊าดเป็นเสื้อสายมาจากทางไหนล่ะแม่เนี่ย
ซื่อๆจ้า ทางปานสุรินทร์จ้า
เป็นทางเป็นสายปานสุรินทร์เนาะ
จ้า
โอ้ยยืนงามของแถวขั้วตัวนี้ไหมป๊าดตัว ความสูงนี่วัดแล้วก็ได้140ทอตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ประกันได้139นะครับ ก็คือแม่เราเป็นคนจับผมเป็นคนวัดนะครับคนที่ไทยเพราะว่ามัน เบิ้งบ่ออกนะครับผมเบิ้งบ่ออกเพราะว่าแม่เราบ่สูงบัดมายืนเทียบใส่ข้วยแล้วบนผู้น่ะผู้ ไอ้เลยกลายเป็นข้วยตัวใหญ่แห้งนะครับ <laughs> แต่ว่าตัวใหญ่อีหลีพี่น้องครับหนาตึ๊บเลยพี่น้องหนาสวยสำเร็จตัวนี้นางเอกเลยนะครับนี่ตัวนี้แข้งขาดีขาหลังเหยียดตรงคุณนะ อัตลักษณ์ตาแต้มนะครับแก้มจ้ำข้อสองอ่องใหญ่เอื้อหมกเผาใหญ่ใส่ถุงเท้าขาวนะครับขาดกำไรหลังกำไรหนามีล่างๆพี่น้องเฮา เอื้อหมกเผาไหม เอาไปซอยจุนะเพียงแม่ <laughs> โอ้เนี่ยเห็นแล้วนี่แขวสองคูเลยตัวเนี้ย ตัวนี้แขวสองคูพี่น้องเฮานี่ เนี่ยผสมไปก่อนแม่
ผสมเก้าเจริญจ้ะ
โอ้ย สองคูขึ้นสามคูเลยสามคูขึ้นเอาตัวนี้แม่ แม่นบ่วะ
เบิ่งดูแม่เบิ่งบ่เป็นได้
เนี่ยพี่น้องซื้อเบิ้งซอยกันเนี่ยพี่น้องนี่ยังน้อยเข้ากับเขียวอย่างไอ้เบิ้งนี่ เห็นบ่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  เนี่ยเหลี่ยมไม่ใหญ่นะครับนี่ แต่ทีเนี่ยเห็นสองคูแล้วครับนี่เห็นสองคู หน้าคมดีเนาะแม่เนาะหน้าคมหัวโหนกแม่กลมหัวลงยังไง
จ้า จ้า
ดึงมันลงยังไงโอ้ทางเขาดีพี่น้องครับเป็น ขั้นซ้อนนะครับ หน้าคมดี พูดนะหน้าแต้มแก้มจำข้อสองอ่องเอิ้งหมกข่าวไงโอ้ มาเบิ้งถ่ายแบบนี้พี่น้องเฮา จับไปได้ไหม
จ้า
แต่ว่าแพงถ่ายที่นี่ไหมอ๋อแพงตัวนี้ <laughs> ถ่ายเต็มหมดย่างครับพี่น้องครับหางดีหางพัวจับสูงพร้อม หางเลึกหางลามพี่น้องเฮาพูดนะ โอ้ไหวไหม190,000
จ้า
มีขวัญแม่ห้างเปิดสินคู่หนึ่งเลยพี่น้องครับนี่เห็นบ่ นั่นมีจิ้มหน่อยพร้อมผสมพอยังกับแม่
ผสมเก้าเจริญจ้ะ
เก่าเจริญ
จ้า
วันที่อะไรเหรอ
22จ้ะ
22ผสมวันที่22พี่น้องเฮาครับ
จ้า
โอ้ย22เมษายนหันเนาะ
จ้า
บ่ทันพ่อพานหลอบพี่น้องเฮา
เอาไปรุ่นเอา
เอาไปรุ่นไปเบิ่งเอา ปาดแค่หลังเขาไหม อุ้ย คุณไหม ตึ๊บเลยพี่น้องครับ <laughs> ให้ว่าขึ้นรถผมลำบากกันพี่น้องนะขึ้นรถผมขึ้นรถคันนั้นลำบากกันเห็นบ่น่ะ มันยาว มันว่าพูดได้พี่น้องเอานั่น สิขึ้นได้ว่าพี่น้องว่าเอานั่นเนาะ <laughs> มันยาวไหมมึงเนี่ย ว้าตัวกล้วยไหม หนาตึ๊บข้อดีพร้อมยกดีกายดีแม่ปล่อยมาเลย ปล่อยมันธรรมชาติมึงมันจะยกว่าพุ่นน่ะ อุ้ยข้อไหมพี่น้องพุ่นน่ะหนาเขาดีได้พุ่นน่ะ ว่างหันมันเรียนเห่านะครับเพราะว่าฝนตกมันเจียกตมเฮาก็เลยล้างเนาะ
จ้า
ล้างทำความสะอาดบัดนี้หาวบักย่างคักเลยบัดนี้ถือน้ำไหม
<laughs> ฝนตกเลย
ป๊าดตัว มึงเนี่ย
ฝนตกเลยกี้นี่
นั่น หาวดีขนาดเลย
<laughs>
โอ้ยคอไหม
แข้งขาใหญ่
ป๊าดแจงขาใหญ่เนาะ
จ้า
พูดนะ พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงนะพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงขวัญหาบเงินหาบทองมีนะครับแล้วก็มีขวัญหาบแอกความตัวนี้ พูดนะ มาเบิ่งที่เด็ดอีกตัวหนึ่งมันนี่พี่น้องเฮา ตัวนี้นี่โพดแล้ว ตัวไหนก็พอ นี่ราคาถ้าพอเราเปิดไว้260,000 กับ 5,000ตัวนี้
จ้า
เป็นลูกสาวของยังก็แม่
ของเก้าเจริญจ้ะ
ของเก่าเจริญเนาะเป็นลูกสาวเก่าเจริญพี่น้องเฮาความสูงวัดได้134เนาะมาหันเนาะ
จ้า จ้า
34ประกันได้133นะพี่น้องครับประกันได้เลย
จ้า
เอ้ามันสิไหวเฮาติ <laughs>
จ้า <laughs>
พี่น้องครับมันยาวๆเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้ เอ็ดเลียดอยู่ทั้งตันทั้งอันนี้ ขวัญบักหลายตั้งหากได้เลยเนี่ยปื๊ดขวัญควายตัวนี้ไหม สีนี่พูดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าสีดอกเหล้าคักอันนี้กระโหนกคัก
หัวโหนกนะครับ หัวโหนกคักนะครับหนาคม
ใบหูฟอดลำ
ไม่ใบหูฟอนล่ำพร้อมติ
จ้า
ฟาด
สายแม่เพชรอุดรสายเพิ่นนะสายแม่เพิ่นนะ
อ๋อหูหักนะครับ
จ้า
อ๋อตัวถ้าแม่นี่เป็นสายเพชรอุดรเนาะ
จ้าแม่เพิ่นนะแต่พ่อเก้าเจริญจ้า
อ๋อพอเก่าเจริญแม่สายเพชรอุดรพี่น้องเฮา
จ้า จ้าเดี๋ยว
สีเหลืองร้องเหลืองทองนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้200,000เลยก็พอ265,000นะครับเอินมาแต่ไกลครับ <laughs> มาเบิ่งไทยเขานะครับบ่มีหมองบุ่มเลยพี่น้องเฮาเบิ่งดู ป๊า
ใบหูฮักคอหลอก
ดตัว เบิ่งเนี่ย เป็นควายเขา หลบๆเนาะเขาหลบๆแต่ว่าหางนี่โพดแล้วโอ้ได้ทางสายเพชรอุดรมากครับพี่น้องเฮา เบิ่งพุ่น มีจิ้มหน่อยพร้อม อายุเท่าไหร่ก็พอ
14 เดือนจ้ะ
14 เดือนเนาะเอกสารเขามีบ่
จ้า มีจ้ะ
ใบหลอดครบเนาะ
จ้า
ใบหลอดครบใบหลอดครบพี่น้องเฮา
โอ้
เนี่ยฝนเริ่มดิ้นลงมาอีกแล้ว <laughs> อุ้ยข้อแม่พี่น้องครับข้อกายข้อตันดีขนาดเลยแม่ยกกันขึ้นเลย
แล้วเบิ่งใบหูเพิ่น ตากะโลก
คุณน่ะตาปูหูหักพร้อมนะครับ10เท่าไหร่ก็พอ10อายุมัน14 เดือน เบิ่งปากเขาครับคุณน่ะ เอิกนี่ไหมเอิกไหมพี่น้องครับ <laughs> เบิ่งเล็บแข้งเล็บขาไปเบิ่งเล็บหน่อยพี่น้องเฮา เบิ่งเล็บหน่อยนะครับ
หูดี
คุณ เล็บใหญ่มุ่นดีพี่น้องเฮาเล็บหน่อยกอดดี
นั่นน่ะเพิ่นก็มีเขามีขวัญของนั่น
มีขวัญจากอันแม่
นี่เด้
อยู่ข้างหน้า มีขวัญสองทางอันหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มีดวงหนึ่ง หัวโหนกดี
หูโน
บานนี้มาเบิ่งขวัญ หาบเงินหาบทองมานี่
หูกะฮัก
มี เนี่ย ตกสวงตกสวาบมี บ้าตัวคือคักคือเนี่ยเถอะเลยแม่ ข้างนี้แห้งไรครับพี่น้องครับคนมึงดู เบิ่งดู ตกสวงตกสวาบอันนี้สีคือกันตัวนี้มันเจียวไปนี่
จะเบิ่งหนูเผือนี่ขาวขึ้นมาฮอดพี่
คุณ โอ้เมียนี่ดี
ขาวขึ้นมาฮอดเทิง
หอดเครื่องพี่เนาะ
จ้า
หอดเครื่องขาเลยเนาะ
จ้าต้นขาว หูดีพร้อม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งคุณ เบิ่งเอา อธิบายหลายก็คือย่องพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอานั่น ผมก็ท้ายไก่ท้ายไก่ให้คุณแม่ตัวแม่สูงเท่าไหร่
150จ้ะ
แม่สูง150พี่น้องครับแต่ว่าควายตัวนี้ก็ที่วัดแล้วก็คือ134พี่น้องครับกับประกันได้133เบิ่งเอาแม่จุงยางกันนะแม่ ให้ยางให้เพิ่นยางให้เฮาเบิ่งกันนะ ยางออมเลยครับยางออมรักเลย เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งเอา
มาพี่ลูก
อย่างควายยางมาพุ่นน่ะ
เขาบ่ได้เอาเสือกออก
น่ะ
เดี๋ยวเอาเสือกออก
เบิ่งแน่พี่น้องครับตัวนี้อยากให้พี่น้องเห็นชัดๆจะดอกผมว่ามัน เนื้อหนังมันดี โอ้ยแน่นอนขนาดเลยจูงมาเลยแม่จูงย่างพุ่นเลยครับ พุ่นนะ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  โอ้โห นี่แหละพี่น้องหมู่เพิ่นเอาไปประกวดว่านมีแต่อ้วนๆสิล่ะตันๆสิล่ะน้ำเลี้ยงนี่โพดแล้ว โอ้ย เบื้องทางขางสิมาคือตัวอยู่ในรูป ใบผสมพอเขาถึง <laughs> ตัวเหลืองๆน่ะไหมพี่น้องคอใหญ่ไหมมึงดู
ตัวเหลืองคัก
เนาะเหลืองทองเลยป๊าดพี่น้องเฮา แม่นครับหัวกับเหลืองคักคน หูดีซ้ำตัวละ
ฮู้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 คัก
พี่น้องมันขูบขาหนาใหญ่ๆขูบขาหนากว้างนะครับ
ตากะโลแท้
<laughs> ตาโปมันตาโป
บ่
โอ้พี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้อง มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องโทรมาสอบถามนำคุณแม่เด้อพี่น้องเด้อโทรมาบอกราคาแต่ก็เน้นชมตัวจริงนะครับมาเบิ่งตัวจริงเอาพี่น้องครับเพราะว่าในรูปก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบนะครับก็เพื่อพี่น้องผู้ที่อยู่ไกลเพิ่นได้ตัดสินใจได้นะครับแต่ผู้อยู่ไกลก็มาเบิ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ใดที่มาได้นะครับหรือมักตัวใดมาได้มาเบิ่งเอาเลย มาจับเบิ่งมาบายเบิ่งมันหูมันเชื่อง มันเป็นตะเลียงบ่ผู้เฒ่าผู้โถเลี้ยงได้บ่พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ เนี่ย แต่ละตัวนี่ โอ้แต่ว่าคุณแม่เราเป็นผู้บายตลอดแหละครับ พูดนะ แน่นอนขนาดเลยพี่น้องแต่ละตัวนี่ เอามักตัวใดยังโทรมาสอบถาม นำเจ้าของควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ